ให้ท่านถือตัวนี้นะคะจะได้รับของสูงสุดเขียวๆนะคะ ตอนนี้นะคะซื้อบัตรสอยดาว 20 บาทนะคะของเราจะตกแล้วนะ 20 บาทนอกจากท่านจะได้ลุ้นรับรางวัลไปแล้วนะคะหลังจากสอยดาวแล้วท่านมารับขนมปังเลิฟแพ็คอร่อยอร่อยได้ที่หน้าข้างหน้านะคะที่คนสวยใส่เสื้อเขียวๆทางด้านนี้ได้เลยนะคะหนึ่งท่านหนึ่งสิทธิ์หนึ่งชิ้นรับไปเลยค่ะขนมปังเลิฟแพ็คไส้เผือกนะคะ หลังจากสอยดาวได้รางวัลกันแล้วก็รับขนมปังอร่อยอร่อยกันไปกินค่ะ และด้านในนะคะ นอกจากมีสอยดาวแล้ววันนี้ยังมีดนตรีเพราะๆนะคะจากวงอุทยานแห่งชาตินะคะมาเล่นให้ทุกท่านฟังกันอยู่นะคะ สอยดาวหรือยังคะสอยดาวแล้วมารับขนมปังไปกินฟรีได้เลยหนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์นะคะสงวนสิทธิ์ให้ท่านหนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์นะคะ ช่วงนี้ใครมาซื้อบัตรสอยดาวกับเรานะคะ โชคสองชั้นนะคะ นอกจากบัตรสอยดาว 20 บาท แล้วท่านเอาไปสอยดาวด้านในลุ้นโชคด้านในเสร็จแล้ว เดินออกมาท่านยังได้รับขนมปังไปทานคุ้มก็จะคุ้มที่ไหนแล้วนะคะ ขนมปังปกติขายละ15 บาทอยู่แล้วตัวเองเลยซื้อบัตรสอยดาว 20 บาท ได้สอยดาวด้วย ได้ขนมปังไปด้วย โอ้ไม่รู้จะคุ้มไปไหนค่ะ นอกจากนี้นะคะข้างในนะคะยังมีบริการน้องหมูเด้งนะคะ
ของ
น้องน่ารักน่ารักทำตาปิด
เรามีชาพีชแค่ 20 แก้วเท่านั้นนะครับ
มีความ
เรียนเชิญได้เลยนะทุกท่าน สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ร้านค้านะครับกฟผของเราครับ 25 บาทเท่านั้นนะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษซื้อครบ 100 บาท รับไปเลยนะฮะชาพีช1แก้วครับ เชิญได้เลยครับเป็นช่วงพิเศษนะครับ ของรางวัลใหญ่เรามีมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นทองคำมูลค่า 25 บาทนะครับแท็บเล็ต Apple Watch นะครับ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้ามูลค่าอีกมากมายครับ เชิญได้เลยนะครับ ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษครับ ซื้อครบ 100 บาทไปเลยครับ
40 บาท 80 บาท 120 บาท 160 บาท โอ้100 บาท คุ้มนะ จริง เบอร์ห้าตรงนั้น ได้ไปตามอีเพชรหมดเลยทำไงล่ะ เออ
ฝากไว้ก่อน 300 กว่าต้นนะแม่ เป็นที่ดูครับ โชคดีครับคุณแม่ไปไหนต่อครับเนี่ย สอยดาวโอเคขอได้รถเต็มครับ เอาฝากผมไว้ก็ได้นะ เอาคุณแม่คนไม่ที่ดีเนี่ยผมเห็นแล้ว ในที่ตอบอะ ตำรวจ ตำรวจบอกเราส่ง
ช่วงนี้นะครับช่วงนี้แหละมารุกกับฟาร์มนะครับสอยดาวของเราก่อนนะจ๊ะ25 บาท
รู้มาน่าจะดู น้องอยู่ เดี๋ยวคุณแม่อยากจะดูอะไรนะการสัตว์นะ เป็นหมา อ๋อสุนัขแสนรู้
อ๋อคุณแม่อยากดูท่าไหนคะคุณแม่บอกเลย
เดี๋ยวผมเป็นหมาให้แม่ได้ไหม
คุณแม่อยากเอายังไงเดี๋ยวหนูทำให้ดูคุณแม่ถามเจ้าหน้าที่ตรงนี้ค่ะขวามือนะคะ
คุณแม่บอกไปไม่เป็นเลย ไปแล้ว
โอ้โหเป็นไงพี่หมูตอนนี้คนกำลังเดินกันแบบพลุกพล่านเลยทีเดียว
ใช่ครับไม่ร้อนนะครับที่อากาศเย็นแล้วก็ขมุกขมัวนะครับเหมาะสำหรับการเสียเงินที่จะซื้อผักสดๆอร่อยๆนะน้องส้ม
เรียกได้ว่าแดดร่มลมตกเนี่ยขมุกขมัวมันดูไม่ค่อย <laughs> มันดูแบบแปลกๆนิดนึง
แดดร่มลมตกนะครับเชิญครับ
ถ้าเราไปเดินฝั่งข้างหน้าตรงนู้นนะอาจจะแบบคนเยอะนะ
ใช่
ถ้าแอบเข้ามาเดินตรงเนี้ยโอ้โหเป็นไงคนน้อยเดินโล่งไปไหนกัน
ใช่ครับเขาบอกว่าฮวงจุ้ยสำหรับการอยู่บ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยข้างหน้าเป็นน้ำข้างหลังเป็นภูเขานะครับเราอยู่แบบนั้นเลยนะครับ
ใช่ถูกต้อง
ข้างหน้าเป็นน้ำข้างหลังเป็นภูเขานะครับทิวทัศน์เยอะเลย
นี่ คุณพ่อซื้อครบเท่าไหร่คะเนี่ยได้ต้นยางนาสองต้น
ซื้อปุ๋ยไปด้วยครับ
โอ้เป็นไง
โอ้โหสุดยอดมาก สุดจริงเลย
คุณแม่บอกมาทุกปี
ให้ดูแผนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้นะ
แฟนพันธุ์แท้ฐานพันดี
แฟนพันธุ์แท้ขอบคุณมากครับ ขออนุญาตคุณแม่ครับถ้ามีคำอยากจะให้กำลังใจน้องๆทหารที่หันมาเอาดีทางด้านการเกษตรคุณแม่อยากจะบอกน้องๆทหารว่าไงเพื่อเป็นกำลังใจ
ขอกำลังใจให้น้องๆทหาร
ตอนนี้หันจากเป็นแนวรบหันจากรุกรบหันมาปลูกทำการเกษตรแล้วก็มาขายภูมิใจไหมครับที่ทหารไทยเป็นแบบนี้
ทำดีๆให้เลย